สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 7 นะครับ มิถุนา 2568 นะครับ อยู่กันที่กม.115 นะครับผม มีขบวนรถสินค้ามานะครับผมไม่รู้ว่าขบวนอะไรนะครับ มารอชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผ่านไปกับขบวนสินค้าที่ 8 จุดๆนะครับ ICD ลาดกระบังท่าเรือแหลมฉบังนะครับผม ผ่านสะพานข้าวหลามบางแสนนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ855หรือเปล่านะครับ หรือ853นะครับผม ก็มารอดูกันทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 8:43 นาทีนะครับ เครื่องกั้นลงแล้วก็ขบวนรถเร็วที่997กรุงเทพหัวลำโพงพัทยาจุกเสม็ดนะครับสปรินเตอร์นะครับผม จะได้อะไรมาก็มารอชมกันเลยนะครับ ผ่านถนนข้าวหลามนะครับสปรินเตอร์ 997 กรุงเทพพัทยาจุกเสม็ดนะครับ ในฉายารถเร็วนะครับผม8:58 นะครับ ขบวนสินค้าที่ 840 นะครับท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับ เปิดไฟขอทางมาแล้วครับผม ผ่านไปขบวนรถสินค้าที่ 840 ท่าเรือแหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับ ผ่านโค้งแสนสุขนะครับผม 840 ก็ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ 9:07 นะครับขบวนด่วนดำที่ 638 บึงพระแหลมฉบังกำลังผ่านนะครับ กำลังผ่าน แสนสุขนะครับ ก็น่าจะเป็น QSY นะครับ ลอดใต้สะพานข้าวหลามนะครับ ด่วนดำ638บึงพระแหลมฉบังนะครับ 9:35นะครับ รถต๊อกก็วิ่งไปต่อนะครับ จะมีขบวนรถสินค้าที่855นะครับ ICD ลาดกระบังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ มาแล้วครับขบวน855นะครับผม ผ่านสะพานข้าวหลามบางแสนขบวน 855 นะครับ ICD ลาดกระบังปลายทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ขณะนี้เวลา 9:58 นาทีนะครับ ขบวนรถสินค้าที่ 558 หนองคายมาบตาพุด กำลังจะทำขบวนผ่านนะครับผม ดักกันยาวๆเลยครับ 283 ก็ล่าช้า 20 กว่านาทีนะครับ ก็มาชมขบวน 558 กันก่อนนะครับ มาแล้วครับ 558 นะครับ มีตู้ผลไม้พ่วงตามหลังมาด้วยนะครับ ลอดสะพานข้าวหลามบางแสนนะครับขบวน558หนองคายมาบตาพุธนะครับ ไปแล้วครับ558ก็ผ่านไปนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:58 น.นะครับ ขบวนสินค้าที่857นะครับจาก ICD ลาดกระบังปลายทางท่าเรือแหลมฉบังก็ เมื่อกี้ก็วิ่งแข่งกันมากับ558นะครับก็น่าจะจอด รอทางกันที่ชลบุรีนะครับ ก็ชมรถเสียงเลยครับขบวนที่857นะครับ ICD ลาดกระบังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ จะวิ่งทางปกติหรือสวนเลนก็มาดูกันนะครับ2126ก็จอดอยู่ที่ชุมทางศรีราชานะครับมี665ตาม2126มาด้วยนะครับวันนี้ก็รถค่อนข้างเยอะนะครับ มาแล้วนะครับ857นะครับ วิ่งสวนเลนจริงๆนะครับผม วิ่งสวนเลนนะครับ เมื่อกี้น่าจะแข่งกับ558มานะครับผม สวยงามครับ ลอดใต้สะพานข้าวหลามบางแสนนะครับ วันนี้รถเยอะมากนะครับผม10:13 น.นะครับ มาปิดท้ายกันด้วยขบวนรถธรรมดาที่283กรุงเทพหัวลำโพงพัทยาจุกเสม็ดนะครับ ล่าช้า22 นาทีนะครับผม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวมารอชมกันเลยนะครับ เรากำลังวิ่งทำขบวนผ่านแสนสุขมานะครับ วันนี้มาตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 10 โมงนะครับ ได้ไปทั้งหมด 8 ขบวนนะครับผม ผ่านไปครับขบวนรถธรรมดาที่ 283 กรุงเทพหัวลำโพงพัทยาจุกเสม็ดนะครับ ราชา 22 นาทีนะครับ GAC 531 ทำขบวนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันต่อ EP 2 นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ